สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ1คันนะครับผมเป็นรถสายค้าขายสายแคมปิ้งสายอเนกประสงค์สายครอบครัวนะครับกับรถ SUV ในราคาที่หลักหมื่นบาทนะครับผมอดีตค่าตัวเกือบล้านบาทปัจจุบันขายให้หลักหมื่นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ2เองนะครับผมคันนี้เป็นจากแบรนด์ Honda CRV Gen 1 นะครับผม ล้อเป็นล้อ 5 รูแล้วนะครับผมจดทะเบียนปี 2000 นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับผมสีเป็นสีน้ำตาลหรือสีบอลทองเดิมจากโรงงานสภาพสีมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม Honda CRV นะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับผมที่สามารถเอาออกไปแคมปิ้งได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากเบาะภายในนะครับสามารถพับได้หลายทรงนะครับผมและวัยรุ่นยังนิยมนะครับผมราคาใช้ไปนะครับ 4-5 ปีก็ไม่ร่วงนะครับผม คุณซื้อในราคาหลักหมื่นไปประหยัดแน่นอนนะครับมีในตลาดยันแสนกว่าบาทนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาเดินดูข้างในกันนะครับข้างในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับสภาพหนังมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมมีรอยชำรุดของหนังบ้างนะครับคันนี้เราเก็บงานช่วงลงช่วงล่างให้หมดแล้วแต่ภายในไม่ได้เก็บให้นะครับสีไม่ได้เก็บให้นะฮะก็ขายให้ถูกๆนะครับสำหรับคนงบน้อยเอาไปใช้งานกันนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปแต่งเติมเสริมแต่งได้เล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่นะฮะ รถเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับมีแอร์แบ็ก2ใบที่พวงมาลัยและที่ฝั่งคนนั่งนะครับตกแต่งลายไม้นะครับผมนี่นะฮะ เครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่อง โอเวอร์ฮอนไปแล้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าเอามา turn แล้วผมก็เอามาเก็บงานอยู่พักใหญ่ๆแล้วนะครับผมไม่ได้เปิดตัวนะครับวันนี้นะครับทำงานทำเสร็จแล้วนะครับสปาภายในให้เรียบร้อยเลยก็เอามา เปิดตัวกันนะครับผมนี่นะฮะด้านท้ายนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะเบาะสามารถพับ เอนนอนลงไปได้นะครับผมตามสไตล์ CRV นะครับใครอยากดูรีวิวว่า CRV ทำอะไรได้บ้างหาใน Google ได้นะครับผมนี่นะฮะสำหรับสายค้าขายสายแคมปิ้งนะครับใส่ของได้เยอะนะครับผมสบายๆนะครับสายครอบครัวนะครับเด็กลูกเด็กเล็กแดงนะครับถ้ามีเบาะวางวิ่งเล่นได้ในรถได้เลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับขึ้นลงได้ครบ นะฮะ นี่นะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับรีวิวไปไวๆนะครับเพราะว่า TikTok มันลงได้เวลาจำกัดนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับหม้อน้ำตีเป็นปีเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องเกียร์ดีนะครับเดินนิ่งเรียบนะครับคันนี้เป็นเครื่อง B20 Z นะครับเป็นตัวมีปอดนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของ CRV ตัวนี้นะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับผมนี่นะครับมีที่วางแก้วสามารถเดินจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นะครับตามสไตล์นะครับผมนี่นะฮะ วิทยุเป็นวิทยุเดิมนะครับ ติดรถมานะฮะนี่นะฮะ สบายๆนะครับ ใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับ รถครอบครัว รถ SUV รถอเนกประสงค์ รถแคมปิ้งแบบนี้นะครับ ในราคาหลักหมื่นบาทดีกว่าคุณไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ เด็กใกล้จะเปิดเทอมนะครับ ใกล้หน้าฝนเรียบร้อยนะครับผม ไปกันได้คนแอร์เย็นฉ่ำอัดกันไปได้เลยนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์ พาเด็กไปเที่ยวทะเลไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์สบายๆ วัยรุ่นก็ยังนิยมเอาไปแต่งนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออน ไม่สะดวกมาดูพาเพื่อนพาช่างมาดูได้นะครับผม นี่นะฮะ การันตีว่าขับไกลได้แน่นอนนะครับ คันที่แล้วขับขึ้นเชียงใหม่นะครับผม คันนี้ขับไปได้ยันนู่นนะครับ มาเลเซียหรือสิงคโปร์นะครับผม อยากขับไปไหนขับไปได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน กับรถหลักหมื่น SUV สายครอบครัวแบบนี้ ขอบคุณครับ